สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของที่เกี่ยวกับอาวุธปืนต่างๆนะครับ ก็พอดีผมไปสนใจอาวุธปืน ชนิดหนึ่งมา ซึ่งเป็น ไรเฟิลชนิดจุดสองสองนะครับ วันนี้ก็ทำการ สั่งซื้อของนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ มาเพื่อรอ รออาวุธปืนที่จะ กำลังจะได้ในอนาคตนะครับ วันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับที่เราสั่งมานะครับ เดี๋ยวไปรีวิวทีละหนึ่งอย่างเลยนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ อ่ะมาดูอย่างแรกนะครับ ก็คือสิ่งนี้ครับ ดูลักษณะกล่อง โห เย็นมาเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับ อันนี้นะครับน่าจะเป็น หมอนทรายนะครับ หมอนทราย รองพานท้ายปืนนะครับ หมอนทรายรองพานท้ายปืน เดี๋ยวขอ แกะเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเอามีดแป๊บนึง แกะเลยแล้วกันนะครับ ราคารวมส่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ เก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ให้นะครับ จาก Shopee นะครับ เป็นหมอนรองพานท้ายปืนนะครับ สภาพกล่องยับขนาดนี้ภายในของจะเป็นยังไงนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นผ้าหนังนะครับ เขียนยี่ห้อไว้ว่า Oak Smith นะครับ Oak Smith มีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับ เป็นลักษณะของหูกระต่ายแบบนี้ แล้วก็เอา พานท้ายปืนพาดฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เล็งยิง นะครับ ไม่มีอะไรครับ เป็นหนังครับ ได้กลิ่นของหนัง หอมมาให้แค่นี้นะครับ จริงๆ มีแค่นี้จริงๆครับ อาจจะมีรอยกาว รอยกาวนิดนึง ตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับ ก็ สั่งมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นที่สอง ที่เกี่ยวกับปืนจุดสองสองนะครับ ในวันนี้ เป็น สินค้าที่ มีราคาแพงมากนะครับ นี่กล่องนี้นะครับ จะเห็นว่าติด ว่าระวังแตกกันไป รอบ กล่องเลยนะครับ เป็น บริษัท เจ เอ็น ที ในการรับส่งนะครับ เจ เอ็น ที คราวนี้ นะครับ สิ่งนี้นะครับที่เราจะมารีวิวก็คือกล้องเล็งนะครับ ดูนะครับ ดูราคากล่องนี้ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาท ถือว่าราคาแพงอยู่พอสมควรนะครับ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาท มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ กล้องเล็ง น่าจะเป็นกล้องเล็งกับ ขาตั้งนะครับ กล้องเล็งกับขาตั้ง ขาทรายไม่ใช่ค่ะ ขาตั้งนะครับ เป็นขาทราย ขาทรายแบบยืดหดได้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ มาดูว่า ราคา แปดพันสองชิ้นเนี่ย มันจะ มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แกะออกมาก่อน ร้านก็แพ็คมาดีมากนะครับ ใส่มา สองกล่องเลยนะครับ แล้วข้างในก็มีบับเบิ้ลอีกนะครับ ห่อดีมากนะครับ อันนี้น่าจะมาจากร้านเสือป่า เอาคลองถมพลาซ่านะครับ คลองถมพลาซ่า ก็ขอบคุณที่ห่อมาให้อย่างดีนะครับ เพราะว่ารู้ว่าเป็นของแพงนะครับ กล่องนี้นะครับ มีอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับ นี่เป็นบับเบิ้ล ใส่บับเบิ้ลมาอย่างดี อ่ะ ขาทรายยี่ห้อ Vision King นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ Made in ยู เอส เอ โอเค ขาทราย ก็มีรางจับยึดมาให้นะครับ มีตัวขาทรายนะครับ เอาแกะดูเลยครับ ยี่ห้อนี้ผมเคยใช้แล้วกับ บี บี กันนะครับ ตอนนี้ บี บี กันไม่อยู่ ยี่ห้อนี้ผมเคยใช้กับ บี บี กันแล้วนะครับ เป็นขาทรายแบบยืดได้ นี่กดตรงนี้ นะครับ มันก็จะยืดออกไปนะครับ ถ้าเก็บก็กดแล้วก็ดันเข้ามา ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวตอนใส่ให้ดูนะครับ ตอนที่ได้ปืนแล้วนะ ตอนนี้ซื้อของมาไว้รอก่อน ทั้งที่ปสามก็ยังไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ต้องรอหลายๆคนเซ็นนะครับ โอเค อันนี้ผมซื้อปืนเป็นปืนสวัสดิการนะ ยังเลือกยังไม่ได้เลยว่าจะซื้อรุ่นไหนนะครับ เอามาดูกล่องนี้กัน กล่องนี้ก็คือ น่าจะเป็น ขาจับนะ ขาจับ กล้องครับ วงแหวนสโคปนะครับ นี่มีวงแหวนมาให้ นะครับ มี หกเหลี่ยมมาให้ อ่า อันนี้เป็นขาจับนะครับ ขาจับสโคปนะครับ ขาจับกล้องเล็ง น่าจะเป็นขาจับ ขนาด ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่มีปืนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ลองใส่ให้นะครับ เดี๋ยวปืนมาก็จะใส่ให้ดูเลยนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะ มาดูพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท มาดูกันว่ามันคือ อะไร โอ้ มี มีรอยกล่องขาดด้วยนะครับ โอ้ย เสียดายจัง มีรอยบุบของกล่องด้วยนะครับ
Oh no!
เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ มันคือ Discovery นะครับ กล้อง Discovery ไม่รู้ว่าจะเป็นตัว ท็อปหรือเปล่า แต่ว่าเป็นตัว เอช ดี นะครับ อ่ะ เรามาแกะกล่องให้ดูกันเลย เหมือนแกะ iPhone นะครับ อ่า โอเค แกะมาแล้ว ข้างในก็จะมีสมุดคู่มือนะครับ วางไว้ให้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ แต่เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะ คู่มือภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ อ่า ข้างในก็จะมีเป็น ปลอก กันแสงนะครับ ด้านหน้าเราจะใส่เพิ่มก็ได้ให้มันมีความเท่ความยาวขึ้นนะครับ แต่ก็จะเพิ่มน้ำหนักตัวปืนเข้าไปอีก มีอะไรอีกนะครับ มีผ้าเช็ดเลนส์นะครับ มีผ้าเช็ดเลนส์แล้วก็มีสเปคมาให้นะครับ อ่า โอเค เป็นกล้องเล็งนะครับ Discovery เอช ดี สี่คูณยี่สิบสี่ นะครับ Discovery เอช ดี สี่คูณยี่สิบสี่ อ่ะ มาดูกันเลย นี่คือตัว ตัวกล้องนะครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับ ใหญ่มากนะครับ ดูนะครับ จากร้านคลองถมพลาซ่า โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ แกะออกมาจากถุงนะครับ ปุ่มปรับใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าตัวที่ผมเคยใช้อีกนะครับ นี่นะครับ ปุ่มปรับนอก อัพดาว ซ้ายขวา ปุ่มปรับหลา ปรับ โอเค ปรับหลาด้านข้างนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มปิดเปิดไฟไม่รู้ว่าเขาแถมถ่านมาให้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเขาแกะดูก่อน โอ้ มีถ่านมาให้ด้วยนะครับ เป็นถ่าน สองศูนย์สามสอง นะครับ ซื้อใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ หรือร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ เรามาแกะส่องดูกันเลยไหม ก็อันนี้เป็นยางนะครับ ก็แกะออกมา ต้องไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าราคาแพงมากนะครับ อันนี้ซูมได้ ยี่สิบสี่ เท่านะ นี่เห็นไหมครับ ซูมได้ ยี่สิบสี่ เท่า เป็นเลนส์ Discovery เอช ดี นะครับ สี่คูณยี่สิบสี่ นะครับ ขอส่องดูก่อน โอ้ ชัดมาก เลนส์ใสมากนะครับ เลนส์ใสมาก ขอปรับสายตานิดนึง ปรับหลานิดนึง มันน่าจะปรับหลาไว้ไกลเกินนะครับ เอาสัก ยี่สิบห้าเมตรจะเห็นไหม ซูมไปไกลเกินนะครับ โอ้ มีความหนืดด้วยนะครับนิดนึง โอ้ เลนส์ใสมากนะครับ แต่ว่าไม่เห็นเส้นเล็ง แต่ว่าเลนส์ เลนส์โคตรใสเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เลนส์ใสมาก นี่นะครับ เห็นเส้นเล็งไหมครับ โอ้ ใสมากนะครับ เส้นเล็งนะครับ เส้นเล็งเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เส้นเล็งเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ ของแพง ของแพง ตื่นเต้นมากนะครับ มีปุ่มปรับสายตา ใครสายตาสั้นตายาวก็ปรับได้นะครับ โอ้โห ลองซูมดูสิ ซูมเข้าไป โอ้ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูสิ มีไฟขึ้นมาไหม มีไฟขึ้นมานะครับ เป็นไฟเส้นสีแดงๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเลนส์ H นี่ก็จะเป็นปุ่มปรับนะครับ ถ้าจะปรับก็ดึงขึ้น หรือเปล่า หรือปรับได้เลย อ๋อ ปรับได้เลยเหรอ ไม่มีปุ่มล็อกปุ่มอะไรเลยเหรอ อ๋อ แต่ว่ามันมีความหนืดนะครับ มันมีความหนืด ไม่ต้องล็อกก็ได้นะครับ เป็น เป็นเลนส์แบบอะไรอะ ศูนย์จุดหนึ่ง M rad นะครับ M rad ปรับหลา โอเค ปรับหลาก็ปรับด้านข้าง โอเค เรา set zero ไว้ก่อนนะครับ ตอนที่เราได้ปืนมาแล้วเราก็ค่อย มาปรับ set zero กันอีกทีหนึ่งนะครับ zero stop โอเค zero stop อยู่ฝั่งนี้ โอเคครับ นี่ นี่มันปิดยังไงเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวตอนที่นำกล้องเจ้าตัวนี้ไปใช้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ปืนยังไม่มาถึงเลยนะครับ ก็ส่งใบปสามไปที่ ร้านนะครับ เป็นการซื้อปืนออนไลน์นะครับ ก็รอให้พัสดุมาถึงนะครับ ก็น่าจะพรุ่งนี้น่าจะถึงนะครับ ส่วนตัวพัสดุที่มาถึงวันนี้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ จะนำไปใช้กับเจ้าตัวปืนที่ยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ส่งออกมาแล้วแหละครับ กำลังเดินทางมาพรุ่งนี้น่าจะถึงนะครับ เรามาแกะกันเลยนะครับสำหรับกล่องแรกนะครับ อ่านะครับ เป็น แส้นะครับ แส้งูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดเลยนะ แต่ว่า สั่งของจากร้านที่อยู่จังหวัดเลยนะครับ ถ้ารู้ว่าอยู่จังหวัดเลยด้วยกันนะครับ ถ้าดูใน Shopee สักนิดนึงนะครับ ก็จะ เดินทางไปซื้อเอาเองดีกว่านะครับ อันนี้ของอ้อมไปพิษณุโลกไปนู่นนะครับ กว่าจะวนกลับมาหาผมได้นะครับ จากร้านปืนผาหน้าไม้นะครับ จังหวัดเลยนะครับ เป็นแส้งูนะครับ ซื้อมาทั้งหมดสองชิ้นนะครับ มีขนาด เก้า มอมอด้วยนะ ซื้อมาไว้เผื่อคุณพ่อนะครับ พอดีคุณพ่อมีปืน เก้า มอมอด้วย เผื่อคุณพ่อจะนำไป ไปล้างด้วยนะครับ แต่ เก้า มอมอไม่น่าจะ ต้องใช้แส้งูหรอกมั้งครับ แต่ว่าผมก็ซื้อมาเผื่อไว้นะครับ เผื่อว่า คุณพ่ออยากจะใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ แพ็คกล่องมาอย่างดีนะครับ แต่ของก็ไปอ้อมโลกมาอยู่นะครับ จากเลยจากเมืองเลยนะครับ ไปพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ กลับมาที่เมืองเลยหากลูกค้าได้รับสินค้าและตรวจสอบงานรบกวนให้คะแนนรีวิวโอเคนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวให้นะครับ ร้านปืนผาหน้าไม้ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ แส้งูขนาด จุดสองสองจุดสองสองสามนะครับ แล้วก็ ห้าจุดห้าหก นะครับ ใช้แส้งูตัวนี้ได้ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นจุดสามแปด สามห้าเจ็ด แล้วก็สามแปดศูนย์นะครับ ภายในแส้งูเนี่ย มันจะมีเป็นขดลวดนะครับ เป็นขดเขาเรียกว่าทองเหลืองหรือเปล่านะครับ ที่อยู่ด้านในนี่นะครับ เนี่ย จะมีแบบนี้นะครับ เอาไว้ล้างเกลียวปืนนะครับ แล้วก็เอานี้สอดเข้าไปแล้วก็ดึงนะครับ ก็จะมีตัวนี้ให้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าแส้งูนี้มันก็เหมือนงูจริงๆนะครับ <laughs> จุดสองสองก็จะเส้นเล็กกว่านะครับ เราดูด้านในนะครับ ก็จะมีเป็นฝอยๆตรงนี้นะครับ เอาไว้ทำความสะอาดด้านในนะครับ เดี๋ยวจะมาล้างให้ดูนะครับ หลังจากที่ยิงไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะมาล้างเป็นแส้งูให้ดูนะครับ นี่ครับ คล้ายๆเชือกผูกรองเท้าเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับ เราก็สอดเข้าไปแล้วก็ดึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่เป็นเกลียว เป็นเกลียวให้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหัวที่เราใช้สอดเข้าไปนะครับ มาดูชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนแบบไฟเบอร์บรรจุห้านัดนะครับ บรรจุห้านัด สั่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับ ส่งจาก สามยอดพลาซ่าก็แถวแถวร้านปืนนั่นแหละครับ แถวแถวร้านปืนที่ผมสั่งนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้เป็น แมกกาซีนนะครับ งานฝีมือฝีมืองานไทยนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะ น่าจะ ไปกลึงไปทำอะไรมาไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าเป็นงานเทียบนะครับ ใส่ปืน สี่ห้า ซี แซด สี่ห้าสอง ซี แซด หนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นะครับ ส่วนตัว ซี แซด สี่ห้าเจ็ด จากัวก็กำลังเดินทางอยู่นะครับ ก็สั่งมา มานะครับ มาแกะกล่องดูกันนะครับ เป็นกล่องมาให้อย่างดีเลย มี serial number มาด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะระบุ ว่าเราสามารถใส่กับปืนอะไรได้บ้างนะครับ แต่ร้านเขียนว่าใส่ สี่ห้าเจ็ด ได้นะครับ ก็ลองเอามาใส่ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปใส่ตัวปืนจริงนะครับ หลังจาก ที่ได้ปืนมาแล้วนะ เป็นแม็กไฟเบอร์นะครับ เนื่องจาก ตัว จากัวนะ จากัวนะแม็กมันยาวเกินนะครับ ผมผมไม่ค่อยชอบ แมกกาซีนที่มัน ยื่นออกมาจากจากตัวปืนสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะเอาตัวแม็กสั้นเนี่ย ใส่เข้าไปให้มันเป็นราบไปกับ ไปกับตัวปืนเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ตัวปืนมาถึงก่อน เดี๋ยวผมจะลองเอาไปใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปติดตาม นี่แหละครับในคลิปนี่แหละ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเอาส่ง เดี๋ยวเอาไปใส่ให้ดูนะครับ ตัวปืนน่าจะมาถึงแล้วนะครับ โอเคครับ เป็นแมกกาซีนนะครับ อย่างดีเลยนะครับ งานไทยนะครับ อาจจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับนะ ข้างล่างแมกกาซีนเขียนว่าจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ เดี๋ยวลองไปลองติดกับปืนตัวจริงกันเลยนะครับ โอเคครับ
ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ เกี่ยวกับการรีวิว การยิงปืน การตั้งกล้องเล็งนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ